5 4 3 2
สวัสดีค่ะ นู๋นุ้ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาดูรถตัวใหม่กันนะคะ เป็น NextGen Ranger ตัวสปอร์ตกันนะคะ ได้ทำการปรับเปลี่ยนโฉมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Ford NextGen Ranger ตัวสปอร์ตนะคะ จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาตัวรถอยู่ที่ 929,000 บาทสำหรับเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 964,000 บาท เครื่องยนต์ 2.0 นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้ทำการปรับเปลี่ยนโฉมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะนี่เลยสำหรับในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็กระจังหน้านะคะ จะมีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะคะ จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็คาดเส้นยาวแบบนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ฟอร์ดที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ดูหล่อมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะนี่เลย ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟรูปตัว C แบบนี้นะคะ ก็จะยกมาเหมือนกับตัว F150 เลยนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ เป็น Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ โคมไฟจะเป็นแบบ Multi Reflector ด้วยค่ะ นี่เลย แล้วก็มาดูในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็น จะสัญลักษณ์เหมือนรูปตัว H เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างด้านใต้ตัวนี้นะคะ จะมีห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูขนาดใหญ่ด้วยนะคะ จะเน้นในส่วนของตัว body รถนะคะ ให้เหมือน wide body เลย แล้วก็ด้านข้างของตัวรถนี่เลยค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ก็จะดีไซน์ออกแบบมาให้ใหม่ด้วยนะคะ แบบนี้แล้วก็แก้มข้างนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ก็จะบอกระบุนะคะว่าเป็นตัวเทอร์โบนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นยางกูดเยียร์นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/65 ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ลายแม็กก็จะออกแบบใหม่ด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มาดูในส่วนของตัว เบ้ามือจับกันบ้างนะคะ ตัวที่เปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบ keyless ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้เลยค่ะ บันไดข้างก็จะมีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลยก็จะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูด้านหลังของรถกันบ้างนี่เลยค่ะ ในส่วนของตัวขอบกระบะตัวนี้นะคะ ก็จะออกแบบมาให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเกี่ยวนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ได้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายในส่วนของไฟกันบ้างนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีด้านหลังตัวนี้ค่ะฝาท้ายก็จะเขียนคำว่า SPORT ให้ด้วยนะคะแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็นี่เลยค่ะในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะคะแบบนี้เลยแล้วก็นี่เลยค่ะพิเศษมากๆนะคะในส่วนของตัวฝาท้ายตรงนี้นะคะก็จะสามารถที่สำหรับงานช่างนะคะก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะคะเป็น ลักษณะของถ้าเกิดว่าใครที่เป็นช่างไม้อะค่ะก็จะมีที่วัดให้ด้วยนะคะแบบนี้เลย แล้วก็พื้นที่ของตัวกระบะนะคะก็จะกว้างและใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เรียกว่ารุ่นนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนโฉมมาใหม่มากๆเลยนะคะแล้วก็นี่เลยอ่ะนุ้ยลืมบอกไปตัวนี้นะคะก็จะออกแบบดีไซน์มาให้ใหม่ด้วยนะคะสำหรับที่เหยียบนะคะ ขึ้นกระบะได้นะคะ ง่ายมากๆเลย โอเคแล้วก็เดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูภายในของตัวรถรุ่นนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวมาดูภายในของรถรุ่นนี้กันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นการดีไซน์ออกแบบใหม่นะคะให้ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็นี่เลยค่ะ ก็จะมีคำว่าสปอร์ตนะคะติดอยู่ ตรงเบาะให้ด้วยนะคะนี่เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบ push start ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มระบบทำงานต่างๆนะคะในส่วนของตัวเปิดกระจกนะคะแล้วก็กระจกนะคะก็กระจกด้านข้างนะคะก็จะพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้เลยในส่วนของที่เปิดประตูนะคะก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะก็จะเปิดตรงนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะตรงแผงประตูตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบหนังด้วยนะคะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูออปชันภายในตัวรถกันบ้างเนาะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะคะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีระบบ multifunction ต่างๆในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็น Cruise Control นะคะแล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านขวามือนี้เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่มควบคุมแสดงผลที่หน้าจอนะคะแล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะแล้วก็หน้าจอแบบนี้นะคะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาด8นิ้วด้วยนะคะนี่เลย แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มนะคะ ปรับไฟนะคะออโต้นะคะแล้วก็สามารถที่จะปรับระดับนะคะ ไฟสูงไฟต่ำได้ถึง 4 ระดับด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างของนุ้ยนะคะ ตรงข้างประตูรถแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวเปิดกระจกค่ะด้านข้างทั้ง 4 บานเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็มือจับนะคะ เปิดประตูตัวนี้ก็จะย้ายนะคะตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีลักษณะนะคะจะดูใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็ ปุ่มแอร์นี่สามารถปรับได้นะคะ ซ้ายและขวาเลยนะคะ แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะด้วยกัน แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีแอร์หลังเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย เรียกว่าสำหรับว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าอุ๊ยแอร์ไม่ทั่วถึงนะคะ บอกเลยว่าทั่วถึงแน่นอนค่ะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางตัวนี้นะคะ ก็จะออกแบบดีไซน์ใหม่มาด้วยนะคะ เป็นแบบ sync สีด้วยนะคะ
ลองกดให้ด้วยนะครับ
แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนที่เพิ่มเข้ามานะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของตัว Wireless Charge ให้ด้วยนะคะสำหรับการชาร์จโทรศัพท์ของเรานะคะ
มีช่อง
นี่ แล้วก็มีช่องเสียบนะคะ USB ให้ด้วยค่ะแบบนี้เลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ โดย แบบไร้สายเลยนะคะ นี่ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นการออกแบบดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
จกตัดแสง
แล้วกระจกนะคะ ก็จะตัดแสงด้วย นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะคะ หรือว่าจะใส่พวกแว่นกันดงกันแดดอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แบบนี้เลย
ไฟห้อง
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเปิดไฟห้องโดยสารนะคะ แล้วก็มิวจะบอกว่าภายในของรุ่นนี้นะคะ จะมีความกว้างมากขึ้นจากตัวเดิมด้วยนะคะสังเกตเลยค่ะนี่เดี๋ยวแพนไปรอบๆนะคะ จะมีความกว้างมากๆเลยนะคะ จากตัวเดิมทำให้เวลาที่เรานั่งนะคะ รู้สึกสบายมากขึ้นด้วยค่ะ
ช่องเก็บของ
แล้วก็นี่ในส่วนของช่องเก็บของนะคะนี่เลย ก็ จะเก็บได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเอาไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับเราสามารถที่จะใส่เก็บของอะไรได้เล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้คือฟอร์ดเขาออกแบบดีไซน์ออกมาได้แบบลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับตัวใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถตัว NextGen Ranger รุ่นสปอร์ตคันนี้นะคะ ก็หวังว่าถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0849086556 นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจก็ได้นะคะ เพจ ฟอร์ดโปรสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอยติดตามชมด้วยนะคะ ว่าในคลิปต่อไปนะคะนุ้ยจะมารีวิวรุ่นไหน ในส่วนของตัว NextGen Ranger นะคะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆ มาให้พี่ๆได้ดูกันต่อนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ